ล้างปลาดุกกันเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้าเจอบ้านน้องนะจ้าเหมือนเก่านะคะวันนี้น้องจะแกงป่าปลาดุกจ้ะ แกงจ้าแกงป่าปลาดุกน้องนะคะเราได้เตรียมวัตถุดิบไปเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ปลาล้างเรียบร้อยด้วยเกลือหลายรอบเลยจ้ะ เพื่อจะได้ไม่คาวเนาะ แล้วก็ มีเครื่องแกงจ้ะ บ้านน้องอาจจะใส่น้ำปลาร้านิดนึงนะจ๊ะ แล้วแต่ละบ้านเนาะแล้วก็มีมะเขือจ้ะมะเขือเปราะ ผงชูรสเกลือน้ำตาลนี่แหละจ้ะในบ้านน้องชอบใส่เกลือนะคะแล้วก็มี พริกไทยอ่อนใบ มะกรูดแล้วก็มีกระชายมีพริกแดงจะมีใบโหระพาที่จริงถ้ามีใบกะเพราเราก็ใส่ใบกะเพราก็ได้นะคะหรือจะใส่ใบ ยี่หร่าแล้วแต่ชอบนะคะแต่น้องเลือกที่จะใส่ใบโหระพานะคะวันนี้เนี่ยจ้ะ แกงป่าปลาดุกเรานะคะ สูตรบ้านน้องจะสูตรบ้านๆนะคะ สูตรนิกรทำเองก็จะใส่ปลาร้าด้วยจ้ะ <laughs> มาดู นิกรทำกันนะคะเดี๋ยวเราก็จะน้องจะเอาพริกแกงมาผัดให้มันหอมก่อนนะคะ ก็แกงป่าเราจะแต่ก็สไตล์บ้านใครบ้านมันเด้อจ้ะบ้านน้องก็จะสไตล์นี้จ้ะ อาจารย์เดี๋ยวน้องจะเอาปลาลงผัดนิดนึงนะจ๊ะ สูตรใครสูตรมันเนาะ ปลาเราก็ล้างด้วยเกลือหลายรอบไปจะไม่คาว หอมมากเลยจ้ะ <laughs> ขอโทษจ้ะ มือโดนกล้อง น้ำลงเลยจ้ะ พอท่วมปลาเด้อไม่ต้องใส่เยอะ ใส่ไปอีกค่ะ เพราะเราแกงป่าค่ะใส่อีกนิดนึง โอเคค่ะพอได้ซดน้ำ <laughs> บ้านนี้ต้องมีน้ำหน่อยนะคะเพราะว่าเราชอบกินนะจุ๊ๆก่อนเดี๋ยวให้มันเดือดก่อนที่เดี๋ยวจะคาวค่ะ กดๆลงตามด้านข้างมัน เดือดหน่อยนึงแล้วค่อยเอามะเขือลงนะคะเพราะปลามันสุกไวเนาะ ตามมะเขือลงเลยค่ะพี่กรณ์ จ้ะ พริกไทยมาลงเลยก็ได้จ้ะเรากินเอง พริกไทยกระชายลงเลยก็ได้จะได้หอมๆ <laughs> จ้ะโอเคที่จริงเข้าลงทีหลังนะบ้านน้องจะลงก่อนเด้อจ้ะ เอาคนหน่อยจ้ะ เดี๋ยวด้านนี้ลงนะตรงไหนติดกระทะ <laughs> เครื่องลงพ่อ เครื่องลงค่ะ ปรุงเครื่องเลยจ้า จ้ะ คนนิดนึง โอเค ต้มป่าเราก็สุกแล้วเด้อจ้ะมาเอาใบโหระพามาลงพริกแดงมาลงจ้ะ จริงๆก็ใส่กระชายทีหลังแต่น้องใส่ไปก่อนก็จะได้มันหอมๆนะคะ หน่อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ้านน้องนะจ๊ะหน่อยเด้อจ้ะ ถ้าผิดพลาดประการใดน้องก็ขออภัยด้วยนะคะ นี่จ้ะมาตักมากินด้วยกันจ้ะ พอแล้วค่ะ จ้ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ